สวัสดีพี่น้อง ตอนโพเพนะครับใกล้ค่ำ ก็ไม่ได้เจอ พี่น้องมาหลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรเลยครับ <coughs> พอดี ลืมโทรศัพท์ครับ เอาไปทิ้งไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ <coughs> วันนี้ พอดีซื้อมีดใหม่มาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ซื้อมีดใหม่มาครับ ว่าจะมารับมีดให้พี่น้องดูครับแต่งมีดให้พี่น้องดูครับผม เป็นมีด ตองเก้านะครับ <coughs> ตองเก้า แต่ก็ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะครับ ด้ามรู้สึกด้ามจะสั้นกว่าที่ผม ใช้อยู่ปกตินะครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ตัวตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่คือเป็นตองเก้านะครับ นี่ครับ ด้ามจะสั้นกว่ากันเห็นๆเลยครับเยอะเลยครับ <coughs> ก็น่าจะใช้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาลองแต่งแล้วก็ เดี๋ยวไปกรีด ให้พี่น้องดูครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาแต่งกันก่อนนะครับพี่น้องครับ ครับ เดือยทำมายาวเลยครับ ลืมบอกไปครับพี่น้อง มีด ตัวนี้เล่มนี้ ล่อง ล่องมีด ตรงนี้คือความกว้างหกสิบห้าองศานะครับพี่น้อง ครับ อันที่จริงผมอยากจะได้เจ็ดสิบนะพี่น้อง แต่พอดีมัน ไม่เห็นมีผมก็เลยสั่งหกสิบห้ามาลองดูนะครับ มันจะน่าใช้หรือเปล่ามันจะใช้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ หกสิบห้า <coughs> นี่ครับอันดับแรกก็ <coughs> มา รับแก้มด้านนอกครับผม นี่ครับพี่น้อง ต้องใช้หินรุ่นนี้เลยนะครับพี่น้อง เห็นนี่ไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับ จะมีเงา ร่องรอย คือต้องพยายาม ลบ ลบไอ้ส่วน ส่วนนี้ออกครับให้มันเสมอกันครับไม่ให้มี มีเงามีร่อง มีหลุมแบบนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ต้องขัดให้ ให้ร่องของ หินเจียนะครับ นี่ครับมันจะมีเห็น เป็นลายๆใช่ไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ร่องของหินเจียนะครับ คือเราพยายามขัดด้วยหิน ออกให้หมดนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะทำให้เวลาเรารับคมไปแล้วมัน พอตรงไหนที่มันมีร่องของหินเจียตรงนี้นะครับมันจะเป็นเกิดรอยแหว่งครับมันจะเป็นฟันตั๊กแตนนะพี่น้องนะ เราต้องรับออกให้หมดนะครับผม ต้องใช้หินขัดออกให้หมดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากที่แต่งเสร็จก็ ก็จะได้เดือยประมาณนี้ครับผม นี่ครับ คือ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแต่งนานมากนะครับ เพราะว่า มันผมใช้เวลานานมากเลยครับ กว่าจะแต่งได้นะครับ เพราะว่ามันร่องมีดมันแคบด้วยนะครับ พี่น้ององศาองศาร่องมันแคบแล้วก็ อีกอย่าง ตัวใบมีดเนี่ยครับ มันหนาครับ เหล็กมันหนาครับผม มันทำให้แต่งแต่งยากนิดนึงครับผมเลยใช้เวลานานครับ ผมเลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนตอนตอนแต่งเนาะ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวทำคลิปตอนไปทดลองกรีดให้ดูนะครับผมพี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ